วันนี้เราจะมากิน Hershey's Kisses ช็อกโกแลตสอดไส้อัลมอนด์ราคา สิบเก้า บาทที่เซเว่นกันนะคะ
กินกันเลย อืมสิบเก้าบาทนะครับ
อร่อยเข้มข้นนะคะ อัลมอนด์กรุบกรอบมาก
วันนี้เราพาน้องๆมากินเทมเบอรีน double ช็อกโกแลตกันนะครับผม อร่อยจริงๆนะครับผม ฉลอง ห้า ล้านชิ้นด้วยนะครับผม อืม อืม ข้างในนะครับผมน้องๆ ไส้คุ้มค่า
อร่อยเข้มข้นเหมือนเดิม
มาใหม่ครับน้องๆเทมเบอรีน double มัทฉะราคา สามสิบห้า บาทที่เซเว่นนะครับผมนี่น้องๆ เน้นๆเลยนะครับน้องๆ
อร่อยนะคะ หอมชาเขียวเพื่อนๆลองไปซื้อกินกันดูนะ
เราพาน้องๆมากินไก่ทอดรสลาบกันนะครับผมราคา สามสิบเจ็ด บาทที่เซเว่นนะครับผมนี่น้องๆ
อร่อยมากๆเลยนะคะ หอมกลิ่นลับเพื่อนๆลองไปซื้อกินกันดูนะ
มากินเค้กทุบดูไบช็อกโกแลตราคา สี่สิบห้า บาทที่เซเว่นนะครับผมนี่น้องๆเดี๋ยวเราซื้อไปฝากน้องดีมกันนะ อืมตักแรงไปหน่อยเละ ในที่สุดเราก็ตามหาจนเจอครับผมของ rare item นะครับผมบงบงช็อกโกแลตนะครับผมราคา สามสิบเก้า บาทที่เซเว่นนะครับผมนี่
อืมหอมค่ะมีเกล็ดสีทองทองด้วย
กินเลย
อืม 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 อร่อยนะคะช็อกโกแลตเข้มข้นมาก
สมก็เป็นของ rare นะครับน้องๆ
อร่อยมาก อืม
ไปดูกันอีกทีนะครับ
<laughs> เหลือ อืม
วันนี้เราพาน้องๆมากินช็อกโกแลตดูไบพาตาซิโอกันนะครับผมราคา สามสิบเก้า บาทที่เซเว่นนะผมนี่น้องๆ
อร่อยเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือความเข้มข้น